หลังจากที่เราติดตั้งปลั๊กอินให้กับตัว Sublime Text ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Syntax Highlight นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาดูว่าหน้าแรกของ Ionic ที่เราเห็นเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นให้มาในส่วนของ Source Folder หรือชื่อย่อๆคือ src นะครับ หลังจากนั้นให้มาดูในส่วนของ Page แล้วตามด้วย Home นะครับ หน้าแรกที่เห็นเนี่ยก็คือหน้า Home ให้มาดูในส่วนของ home dot ts ก็คือ TypeScript นะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของ Component เนี่ย Selector ในส่วนที่เขากำลังเลือกเนี่ยก็คือ Page และ Home ตามนี้เลย Page นะครับ และ Home ทีนี้เนี่ยในส่วนของ Template ยู อาร์ แอล เนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า home dot html มันอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่เลยครับ ใกล้ๆกัน home dot html นะครับ ทีนี้ลองเข้าไปดูในส่วนของ home dot html มีอะไรบ้าง เราจะเห็น ionic prefix นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย header navigation title นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ header เปิด header ปิด จะมี forward slash คั่นอยู่ข้างหน้านิดหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่คือ header เปิด header ปิด navigation bar เปิด navigation bar ปิด แล้วตามด้วย title เปิดและ title ปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็น prefix ของตัว Ionic ซึ่งคำว่า navigation bar header title พวกนี้เราจะเห็นได้ใน basic component ของ Angular นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Angular มาก่อนก็จะคุ้นเคยดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมทำการเปลี่ยนชื่อ Ionic ตรงนี้เป็นชื่ออื่น สมมติว่าเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองนะครับ แล้วทำการเซฟ Live Reload ที่ทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะทำการ reload เว็บเบราว์เซอร์อัตโนมัติเลยนะครับ มันก็สะดวกสบายในการพัฒนา ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนข้อความที่อยู่ข้างในในส่วนของคอนเทนต์ล่ะ สังเกตนะครับ มีการเปิดเนี่ยตรงนี้เปิดและปิด การปิดแท็กเนี่ยจะมีตัว forward slash มาคั่นนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนอะไรที่มันอยู่ภายใน ของทางฝั่งนี้ ผมก็ทำการเปลี่ยนได้ง่าย ๆนะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการเซฟ มันก็จะทำการเปลี่ยนเป็นเนื้อหาที่ผมได้เพิ่มเติมเข้าไปอัตโนมัติ นี่คือการจัดการใช้งานหน้าเพจแรกเลยนะครับทำแบบนี้ในส่วนของ เอส ซี เอส เอส เนี่ย ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยกับการสร้างเว็บแอปพลิเคชันมาก่อน เอส ซี เอส เอส เนี่ยจะถูก compile หรือถูกการแปลงมาเป็น ซี เอส เอส ในภายหลังนะครับ เพื่อที่จะให้เว็บเบราว์เซอร์โดยทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะอ่านค่าได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ